สวัสดีทุกๆคนนะคะ สาวใต้สะใภ้ฝรั่งวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้พี่ก็มีเมนูแกงส้มนะคะ เพราะว่าอันนี้เพื่อนพี่ซื้อมาฝากอันนี้เป็นหัวปลาแซลมอนนะคะกับหัวกับหางนี่แหละ ทีนี้พี่ยังไม่ได้ทำนะคะ แล้วพี่ก็จะแกงใส่มะละกอเหมือนบ้านเราเนี่ย แล้วพี่ก็จะมีนี่ มีวัตถุดิบพี่ก็จะมีนี่พริก แล้วก็มีผงขมิ้น แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีนี่ผงปรุงรสบ้านเรานี่แหละ แล้วก็มีมะนาวนะคะ มะนาว2ลูก แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก อันนี้ต้องใส่ทั้งสองอย่างจะได้อร่อยนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาทำวัตถุดิบให้เสร็จก่อน เดี๋ยวพี่จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้พี่บอกให้เลยว่าแกงส้มหัวปลาแซลมอนนี้อร่อยมากๆ เพราะพี่เคยทำ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จ้า นี่พี่เขาทำปลาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ปลาส่วนปลาหัวปลาแซลมอนนี้จะกินได้เกือบทุกส่วนนะคะ พี่จะใส่หมดทุกอย่างแล้วก็จะล้างแบบสะอาดสะอาดแบบนะจะกินได้หมดเกือบทุกอย่าง แล้วทีนี้มะละกอพี่ก็จะหั่นอย่างนี้นะคะมะละกอนี่ เดี๋ยวพี่จะแกงให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนแกง พี่จะเอาเครื่องเนี้ยไปปั่นก่อน เครื่องแกงเนี้ยไปปั่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็คือเครื่องแกงนะคะ นี่พี่จะใส่กะปิประมาณช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนแกงนะคะ น้ำพี่ก็จะเดือดแล้วนะคะ อันนี้พี่ก็จะใส่พริกแกงนะคะ ใส่พริกแกง นี่พริกแกงเหลืองหรือแกงส้มบ้านพี่นี่แหละ ต้องแบบจี๊ดจ๊าดแบบ ใครชอบรสไหนก็ใส่เลยนะคะ นี่อันนี้คือพริกแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองนะคะ พี่ร้อยน้ำเดือดมากๆแล้วพี่ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ เพราะว่านี้พี่ต้องรอให้น้ำเดือดมากๆ แล้วพี่ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกไปก่อน เพราะว่ามะละกอเราจะได้ไม่เละ สุกแต่ว่าไม่เละ จะอร่อย เดี๋ยวมาดูกันพร้อมกันเลย รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ วัตถุดิบของพี่ก็วางแต่แถวนี้เลยมา นี้พี่ก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้คือน้ำมะขามเปียก นี่พี่จะให้ดูว่าพี่ใส่แค่ไหน แล้วมาคราวหลังเราก็ต้องชิมกันเอา อันนี้คือเหมือนทัพพีอ่ะ ใส่สอง ใส่สองครึ่งนะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วแต่เราชอบ อันนี้พี่ชอบเปรี้ยวหน่อยนึง ถ้าเกิดว่าแกงส้ม นี่พี่ใส่มะขามเปียกไปก่อน เพราะว่ามะละกอพี่จะได้อร่อย สุกแต่ไม่เละ แต่มาดูกันนะคะ เดี๋ยวรอกันไปพร้อมกันเลย อันนี้ก็มะละกอของพี่ น้ำแกงพี่ก็เดือดแล้วนะคะ อันนี้แบบไม่เดือดมากๆ พี่จะใส่ปลาลงก่อนนะคะ เพราะปลาเนี่ยจะก่อนมะละกอพี่ นี่เดือดมากแล้วนะคะ อันนี้พี่จะใส่ปลาแล้ว อันนี้ปลาแซลมอนกินได้กับทุกอย่างนะคะ อันนี้พี่ล้างสะอาดเรียบร้อยมาก มีหัวกับหางนะคะ หัวกับหางแต่ว่ามีแต่เนื้อน่ะ มันมากปลาแซลมอนน่ะ นี่ พี่รอให้ปลาสุกก่อนนะคะ แล้วพี่ถึงจะค่อยใส่มะละกอลงไป พี่แค่กดให้จมนะคะ แล้วพี่จะไม่คน แล้วพี่ก็จะปิดฝานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ว่าปลาพี่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่จะปิดฝาแล้วก็ให้ปลาพี่สุกก่อน แล้วพี่จะใส่มะละกอนะคะ อันนี้ก็มาดูปลาพี่นะคะ นี่พี่รอให้ปลาสุก สีสวยมาก พี่ก็จะรอประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ถ้าเกิดว่ารอไปอย่างนี้รอนาน เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่ากำลังจะสุกแล้ว อันนี้ปลาพี่ก็โอเคแล้วนะคะ แต่พี่ก็จะใส่มะละกอ มะละกอลูกหนึ่งพี่ใส่หมดเลย นี่ หม้อหนึ่งพอดี เดี๋ยวพี่ก็เติมเครื่องแล้วก็ปิดฝานะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเดือดอีกรอบมันก็ใช้ได้ เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้พี่ก็จะใส่เกลือนะคะ เกลือประมาณช้อนโต๊ะ แล้วแต่เราเลย ถ้าเกิดเราชอบรสไหนเราใส่รสนั้นลงไปเลย แต่ว่าอันนี้พี่บอกได้เลยว่าแกงหัวปลาแซลมอน ถ้าเกิดว่าแกงอย่างนี้จะไม่คาวนะคะ จะใส่น้ำปลานิดนึง น้ำปลาก็ประมาณ 3 ช้อนนะคะ เดี๋ยวมะนาวเรามาเติมทีหลังนะคะ เพราะว่ามะนาวถ้าเกิดว่าใส่ก่อนแล้ว รสมันจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย พี่ใส่เกลือแล้วนี่ก็ผงชูรสนะคะ ผงชูรสบ้านเรานี่แหละ นี่พี่ก็จะใส่ประมาณนี้ เพราะพี่เป็นคนกินผงชูรสไม่เยอะ แล้วว่าถ้าเกิดว่าจะให้อร่อยนะคะ พี่จะใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง น้ำตาลปี๊บนี่ก็ประมาณช้อนหนึ่งหรือว่าไม่ถึงช้อนแต่พี่จะทำให้ดูนะคะ น้ำตาลปี๊บนิดนึงเพื่อความแซ่บ นี่นะคะ น้ำตาลปี๊บนิดนึง อันนี้ใส่น้ำตาลปี๊บจะอร่อยมาก แล้วพี่ก็จะปิดฝานะคะ เดี๋ยวเรามาเติม มะนาวกันหลัง มะนาวนี้ไว้ใส่หลังเลย นี่ปิดฝานะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จพี่จะบีบมะนาวใส่ด้วย อันนี้มะละกอพี่ก็สุกแล้วนะคะ มะละกอพี่ก็สุกแล้ว เดี๋ยวพี่รอประมาณ2 นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่มะนาว รอแป๊บนึง อันนี้คือมะนาวของพี่นะคะ อันนี้คือมะนาว2 ลูกพี่ใช้ แต่ว่าเราต้องชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้คือสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแต่ไม่เละ พี่ก็จะบีบมะนาวนะคะ อันนี้พี่เบาไฟแล้ว พี่บีบมะนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกัน หอมมะนาวแล้วทีนี้ มะนาวพี่ใช้2 ลูกนะคะ เนี่ย2 ลูก เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ย พี่ใส่ให้หมดเลยมะนาว2 ลูก เดี๋ยวเขามาชิมรสอีกทีหนึ่งว่าเราขาดเกินอะไรมั่ง อันนี้คือเนี่ยเนื้อมะละกอจะสุกนะคะ แต่ว่าจะไม่เละ เดี๋ยวพี่ก็จะชิมรสแป๊บหนึ่ง ชิมรสหน่อยนึง ดูท่าทางแซ่บมากดู มันปลานี่ พี่จะชิมรสแป๊บนึงนะคะ ก็ขาดรสเปรี้ยวนิดนึงพี่จะใส่น้ำมะขามนะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวพอแล้ว นี่น้ำมะขาม อีกช้อนหนึ่ง โอ้โหโอ้ แล้วก็มีเกลืออีกนิดนะคะ เกลือนี่พี่ใส่ประมาณช้อนชาหนึ่งเพราะเราใส่มะขามลงไปใส่นี่ คือแบบสุดแซ่บอะเอาแบบจัดๆอย่างเงี้ย โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้มะนาว2ลูกนะคะ มะขามประมาณ4ช้อนนี้ แล้วก็เกลือ แล้วแต่เราชอบเลย ชอบรสไหนเราก็ใส่รสนั้นไปเลย แล้วพี่ก็ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ5นาที โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเสร็จ พี่จะตักใส่ถ้วยให้ดูนะคะ ว่าน่ากินขนาดไหนแกงส้มหัวปลาแซลมอนพี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ